ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นำกำลังพร้อมหมายค้นศาลอาญาเข้าตรวจค้นบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 และบริษัทกิจการร่วมค้า PKW รวม 4 จุด เพื่อตรวจค้นหลักฐานและเอกสาร พยานวัตถุที่เกี่ยวข้องในคดีนอมินีของบริษัทไชน่าเรลเวย์ซึ่ง DSI รับเป็นคดีพิเศษ โดยเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดสำเนาเอกสารได้เป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนรายชื่อของวิศวกรผู้ควบคุมงานที่ปรากฏในเอกสารของสตง.รวมทั้งหมด 51 ราย ทาง DSI บอกว่าทั้ง 51 รายชื่อนี้จะต้องโดนเรียกมาสอบปากคำทั้งหมดนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็มีสอบปากคำไปแล้วบางส่วนเรียกไปแล้วทั้งหมด 10 ปาก ล่าสุดนอกจากนายสมเกียรติชูแสงสุขที่มาแสดงตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเซ็นค่ะ ถูกปลอมลายเซ็นว่าเป็นผู้ควบคุมงาน ก็ยังมีวิศวกรอีกหนึ่งคนที่เข้ามาแสดงตัวกับทาง DSI ในลักษณะเดียวกันด้วย คือเข้ามาแล้วแจ้งข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ว่าตัวเองโดนปลอมลายเซ็นนะคะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างนี้ ไม่ได้เป็นคนเซ็น เกี่ยวกับแบบของโครงสร้างอาคารที่พังถล่มนั่นเอง มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนของ DSI ได้เรียกสอบตัวแทนของบริษัท China Railway Number 10 แล้วก็ยังมีผู้แทนจากบริษัทอิตาเลียนไทย Development รวมไปถึงผู้ถือหุ้นค่ะ ให้ทั้งหมดมาสอบปากคำซึ่งเป็นหมายเรียกกลุ่มผู้รับงานก่อสร้างและผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งหมด 7 ราย ส่วนหมายเรียกกลุ่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ทำบัญชีและตรวจสอบบัญชี 6 ราย กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผู้เสนอราคา 6 ราย ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนี้พนักงานสอบสวนจะทยอยออกหมายเรียกให้มาให้ปากคำในช่วงระหว่างวันที่ 18 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคมนี้ค่ะ นอกเหนือจากทาง DSI นะคะก็มีการดำเนินการในส่วนที่ตำรวจทำคู่ขนานกันไปด้วย วันนี้มีการประชุมติดตามคดีค่ะพลตำรวจตรีสมควรพึ่งทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสม ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 และคณะพนักงานสอบสวนได้ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี มีการนำหลักฐานต่างๆ อย่างเช่นพวกเหล็กเส้น ปูน คอนกรีต แล้วก็พยานหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ จากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจ เจ้าหน้าที่กองโยธาธิการตำรวจ ซึ่งได้เข้าไปเก็บมาจากในพื้นที่เกิดเหตุ มาประกอบในสำนวนคดี เพื่อพิจารณาสอบสวน หาสาเหตุการถล่มของตึก พร้อมกันนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ยังได้เรียกนายทิติพงศ์หรือช่างเบิร์ตค่ะ ช่างเบิร์ตคือใคร ช่างเบิร์ตคือหัวหน้าวางระบบไฟฟ้านะคะ ตำรวจเรียกเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ครั้งนี้เป็นรอบที่ 2 แล้ว โดยช่างเบิร์ตได้นำหลักฐานของการเบิกจ่ายเงินจากบริษัทคู่สัญญามามอบให้กับทางตำรวจเพิ่มเติมด้วย นักข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับช่างเบิร์ตค่ะ ไมค์ของสำนักข่าวหลายๆช่องไปลุมที่ช่างเบิร์ตเลยนะคะ วันนี้ช่างเบิร์ตระบุว่ากำลังรวบรวมเอกสารแล้วก็จะนำไปยื่นให้กับบริษัทผู้รับเหมาจีน โดยทางจีนจะนัดจ่ายเงินภายใน 15 วัน ตามที่ได้ตกลงกันไว้ อย่างไรก็ตามยังมีบริษัทคู่สัญญาอื่นๆที่มีการติดค้างค่าจ้างผู้รับเหมาไทยอีกหลายรายตนเองก็จะเป็นตัวแทนนัดกลุ่มผู้รับเหมาเหล่านั้นให้มาพูดคุยเพื่อไม่ให้มีปัญหาค้างคาในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินด้วยค่ะ
ครับ